คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอสซันสลอในมิเช่นเคยนะครับผม เอาละฮะ วันนี้ผมเนี่ยมาในเกมกินเลนนะครับผม แอดปันเนี่ยแนะนำบอกว่าเกมนี้แม่งแตกรัวๆนะครับผมเลยจะมาลองเล่นสักหน่อยนะ เอาละฮะ มา ผมลองใส่ไปที่ 50 บาทก่อนนะครับผมไม้แรกนะ แล้วถ้ามันเข้า scatter เร็วหน่อยเนี่ย ผมเนี่ยมีแผนว่าผมเนี่ยจะซื้ออะไรนะ scatter ไปเลยเว้ย มาดูซิ ลุ้นกันนะครับผม ถ้ามันเข้าเร็วเนี่ย ผมก็จะซื้อ scatter นะ มันน่าจะได้บวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ผมเนี่ยตั้งไว้ประมาณสัก 2-3 หมื่นนะ ถ้ามันถึง 30,000เนี่ย ผมก็น่าจะพอแล้วนะครับผม เพราะว่าไม่น่าได้เยอะกว่านี้แล้วนะ ก็ช่วงเวลาที่ผมเล่นเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก6 โมงกว่านะ ถึงทุ่มหนึ่งนะครับผม ก็ผมเนี่ยจะเป็นคนเล่นแค่แป๊บเดียวนะ เกม2เกมเนี่ยก็ไปแล้วครับผม ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยคือแบบว่าโอ้โหแยกย้ายนะ บอกเลย ก็เกมไอ้กิเลนเนี่ยนะ มันก็เป็นเกมฮิตกระแสหนึ่งนะครับผม แต่ว่า ผมก็ยังงงอยู่นะว่าลายมันแม่ง เหมือนสาวถ้ำเลยเว้ย แต่แค่ว่าเปลี่ยนเป็นกิเลนเฉยๆ คือมันมีคูณหมดเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ คือไอ้ธรรมดาข้างนอกเนี่ย มันจะไม่มีคูณเว้ย แต่ว่าถ้าเข้าไป scatter เนี่ยมันคูณหนักจริงนะ ก็คือเหมือนเกมเนี้ย เราจะได้ก็ต่อเมื่อ scatter นะครับผม เหมือนลุ้นเหมือนสาวถ้ำเลยแบบว่า scatter อะไรอย่างเงี้ย4ตัว ส่วนในการแต่งนอกของมันนะครับผม น่าจะเป็นการลุ้นวายเต็มแผงมากกว่านะ combo แบบพวกถังกุ้งพวกไอตัวเนี่ยสัญลักษณ์ของมันนะครับผมไอพวกเหรียญพวกอะไรเนี่ย คล้ายๆกับการติดวายนะ แต่งนอกของมันนะครับผม จากที่ผมเล่นมานะ โอ้โห10มาครับผม20 บาทไม่เอาไอสัตว์ ถ้าเข้าปะวะ แต่ว่าอันนี้เรายังเล่นไม้น้อยๆอยู่นะครับผม เพราะว่าทุนเรายังมีเยอะอยู่นะ เพราะว่าผมกะมาซื้อด้วยไง ก็เลยเอามาเยอะสักหน่อยนะครับ ไปกันต่อ โอ้โห ลายมันสวยนะ ผมว่าไม้50เนี่ย แต่แค่มันไม่ติด combo โอ้โห ถุง เงินถุงกุ้งโคตรเยอะเพื่อนๆ แต่ไม่ติดไอสัตว์มา ผมซื้อเลยแล้วกัน ไม้50นะครับผม เมื่อกี้ไปซื้อไป 3,700 นะ ไปแล้วไอเกมกิเลนเนี่ย มันจะมีคูณนี่ไง บวก free spin ไป3รอบ12แล้วครับผม แล้วก็เป็นคูณ โอ้โห คูณน้อยหน่อยนะ รอบนี้ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราลุ้นติด combo เอานะ ยิ่งติด combo เนี่ย ยิ่งคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เข้ามา โบ๊ะ ไอ้เชี่ย 3,500 นะเว้ย เอ้ย 3,700 ดิ กำไรกูหายไปแล้ว ทุนกูหายไปแล้วเพื่อนๆ อ่ะ ได้ free spin มา1ครั้งนะ เคมาหน่อยเว้ย โบะไป คูณ3ครับผม โอ้โห7ครั้ง โอ้โหถุงแม่งไม่มา ถุงกุ้ง ติดวายด้วยครับผมสวยไป360 บาท ก็ยังไม่ได้ทุนเหมือนเดิมนะครับผม ต้อง 4,000 ขึ้นหน้าเราถึงจะได้กำไรนะครับผม ขอโบ๊ะมาอีกสวย ไปคูณไปอีกครับผม คูณไปอีกคูณ9มา ดอกนี้สวยครับผม720อ่ะเริ่มมาแล้วครับผมวายไหม วายมาคูณ11ครับผม 4,500 มาแล้วครับผมกำไรเรานะได้แล้วครับผมคืนทุนแล้วครับผม ซื้อ scatter เมื่อกี้ครับผมเอาแล้วเอาแล้ว คูณ15มา เชื่อเอ้ย big win 7,000 ครับผม โอเค อย่างน้อยเนี่ยเราก็ปลดล็อกทุนที่เราซื้อไปนะครับผม เอาบวกมา1ครั้งโอ้โหกุ้งมัน ติดแค่ประกาศนะเมื่อกี้ ไปกันต่อครับผม ติด K มา20 300ครับผมตอนนี้ติดเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะว่าเราคูณเยอะแล้วนะครับผมเอ้าโป๊ะมา680ติด Y มาด้วยครับผมติด Y 10ไหม สวย โหบางๆไปจะลอก10 บาท คิวต่อเปล่า ไม่ต่อวะ 1,700ครับผม เหลืออีก5ครั้งนะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะ ถึงสัก 15,000 ไหมรอบนี้ อีกแค่ 3,000 เอง ขอหน่อยขอหน่อย เคมา คูณไปอีกคูณ23ละ อ้าว10เข้าครับผม คูณ25มา โอ้โหคูณ25เท่ากับ150คูณ25เมื่อกี้นะ บึ้มบัมซัมเบ้เลยบอกเลย3ครั้งสุดท้ายครับผมกับการซื้อ future ครั้งแรกนะ ในคลิปนี้นะครับผม โอ้โห10แม่งไม่มานะ โอ้โห ไปครับผม เราได้กำไรมาอยู่ที่ประมาณสัก5,000นะตีไป 4,000 แล้วกันนะครับผม จากที่เราซื้อไป 3,700 นะมา ผมเพิ่มมา100นะซื้อไปอีก 7,500 ครับผมมา ไหลยาวๆนะครับผมคิดว่าแม่งน่าจะเข้านะ เอ้ารอบนี้ scatter บวกเยอะครับผมไป10ครั้งเท่าเดิมโอ้น้อยกว่าเมื่อกี้อีกนะ ยังไง ต่อแรกก็มาสวยครับผมแต่แม่งคูณน้อยไปหน่อยนะไม่เป็นไรฮะคิวต่อครับผม ขอแค่ติด combo ก็พอนะไม่ต้องคูณเยอะก็ได้ครับผม เพราะว่าเดี๋ยวแม่งก็คูณไปเองนะไอเกมกิเลนเนี่ย นี่แหละครับที่มันเป็นข้อดีของเกมกิเลนที่คนชอบเล่นกันนะคือเวลามันเข้า future free spin เนี่ยแล้วแม่งคูณยับยับอย่างนี้เลยนะ คือในการคูณแต่ละครั้งเนี่ยถ้าติด combo เนี่ยมันจะไม่นับครั้ง free spin นะครับผม สมมติว่าตกมา1ครั้ง combo 18ครั้งอ่ะมึงก็ได้หมดเลยอ่ะแล้วยังมึงยังเหลือ combo อีกอ่ะเอ้ยมึงเหลือไอ้ scatter ไว้ปั่นอีกอ่ะ ฟรีๆนะ มาโบกมา1ครั้ง8ครั้งโบ๊ะเข้ามา หมุนไป ฟับ ถุงมาเปล่าสวย แต่บางไปนิดนึงนะ โอ้โห ไปคูณ15มา คูณ15ต้องมาแล้วเพื่อน เจมาสวยครับผมเต็มแผง มาแล้วครับผม แต่ยังไม่ถึงทุนนะเมื่อกี้เราซื้อไป 7,500 นั้นเพื่อน โบะมาอีก วายติด YK ไหม สวย คูณ17 4,200ครับผมปลดล็อกยังวะ ยัง อีกนิดเดียวจะปลดล็อก ยังครับผม K กับ A ป่ะ โอ้โห big win 6,600ครับผม ยังไม่ถึงนะ นิดเดียวนิดเดียว10มา10ไม่มานะเต็มแผงเลยเมื่อกี้ ก็ผมสังเกตมาเนี่ยไอ้พวกสัญลักษณ์เนี่ยไม่ได้เยอะนะครับผมไอ้พวกถุงเงินถุงกุ้งไอ้ผักกาดเนี่ยผมยังไม่เคยได้เลยนะ เอาปลดล็อกแล้วครับผม 9,700 ใช่ไหมล่ะ สวยฮะ คูณ23มาแล้ว โบะเข้ามา ถุงเงินไม่เข้าว่ะไอเหรียญเงินก็ไม่เข้านะ โอ้สำเภาอย่างเยอะน่าบอกเลย แต่ไม่โอกาสได้อย่างน้อยนะ สำเภาอีกแล้ว โอ้โหเกือบรอดตายนะเฉียดมานิดเดียวนะได้มาลายอยู่นะครับผม ไป ซื้ออีกรอบครับผมรอบนี้ได้ scatter น้อยจุง4ตัวเองอะ โอ้โหแต่คูณเยอะครับผมคูณ3นะ6ครั้งครับคูณ3ได้ปะวะ แต่แม่งคูณเยอะนะ ถ้ามึงเข้า combo บ่อยๆเนี่ยก็ปลดล็อกนะฮะ บวกไป2ครั้งครับผมใจดีนะสวยสวย โบ๊ะมา ขอ combo อีก combo อีก คูณ5มาแล้ว มัน6ครั้งอ่ะเพื่อนๆมันก็เสี่ยงนะรอบนี้เหมือนจะขาดทุนเลยอ่ะไอสัตว์ คือแบบถ้าขาดทุนนี้คือเจ๊งนะรอบนี้นะครับผม ดูจากที่จะได้เกือบจะ 20,000 ละ ตกมาอยู่ที่ 6,000 8,000 กว่าบาทละ สัตว์เอ้ย แต่คูณมันเยอะไงถ้าติด combo เนี่ยก็นั่นแหละฮะ เท่ากับว่าเราแม่งมากระดวงจริงๆติดวายไหมสวยครับผมโบะไป 4,500 ไอ้เชี่ยได้อยู่ เหลือ2ครั้งมันคูณเยอะไง โอ้โหคิวไม่มา 4,500 ครับอย่างน้อยก็มีทุนต่อชีวิตนะ โบะมารอบสุดท้าย ได้อยู่ครับขออีกสัก2 combo อีก500ครับผมปลดล็อก ไปได้อยู่นะโบะโอ้โห อีก100เดียวอีก100เดียว โอ้โห ขาดทุนไปนิดหน่อยนะ นั่นไงกูว่าละ ขาดทุนไปประมาณ80 บาทนะครับผมไปไม่ยอท้อครับผม รอบนี้ได้เยอะเว้ยขอคูณ อุ้ย free spin 3ครั้ง รอบนี้ค่อยดูดีหน่อยนะฮะ free spin บวกมาเท่าไหร่เนี่ย11 ครั้งคูณ2เอ้ยคูณ3เข้าไปดิ รอบนี้สวยครับผม โบะมา A มาเปิดสวยครับผม คูณไปอีกสิ คูณ4ก็มาครับผม เพราะมันเป็นคูณ3นะเมื่อกี้ได้3คูณนะครับผมมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะจาก4เป็น7เป็นเลขคี่นะฮะ จาก7เป็น10นะฮะ ไป สวยครับผม มาดีครับผมไอ้เชี่ยเริ่มมาละ ถึง 20,000 กับ 30,000 นี้ผมว่าจะเลิกนะไม่งั้นแม่งมันจะดูดกลับอย่างนี้แหละฮะแบบว่าขึ้นขึ้นลงขึ้นลงสักทีนะ เราจะไม่ได้กำไรสักเลยเราจะไม่ได้กำไรเลยนะถ้าเราไม่เลิกเนี่ย สมมติว่าบางทีเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมไม่เลิกเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้กำไรนะฮะแต่ถ้าได้กำไรแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ออกมาจากตรงนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเสียก็ได้นะจากจะถอน 2-3 หมื่นเนี่ยกลายเป็นถอน 15,000 โอ้โหไอ้เชี่ยไม่คุ้มเลย ประมาณว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้งี้อ่ะ รู้งี้กูไปก่อนอะไรก็แล้วอะไรเงี้ยโอ้โหหน้านี่สวยแต่ไม่ติดไอ้สัตว์ เหลือ3ครั้งชมแค่รอบเดียวไอ้เชี่ยไม่มาเลย มาได้1ครั้งครับผม โอ้โหเกินไป เอ้ยเต็มแผงสวยครับผม มาแล้วครับผม 9,300 ครับ โบอีกโอ้โห อ่ะปลดล็อกครับผมปลดล็อกกำไรมันแกะ 7,500 นะ มาขออีกหน่อยครับผมเฮ้ยบวกมา 20,000 แล้วไอ้สัตว์ เลิกดีปะวะ หนีดีไหมเนี่ย แต่ว่าผมอยากได้ประมาณสัก 30,000 นะ โอ้โหเชี่ยเขา จะบอกว่าเกินก็ไม่ได้นะเมื่อกี้มันโบกมา 9,000 ดอกหนึ่งนะ โอ้ยมาครับผม 13,000 นะ กดต่ออีกสักหน่อยดีกว่าไหมมาร้อยนี่แหละ ลองเน้นแตกนอกดูซิว่าวายมันจะเข้าหรือเปล่านะ ขอแค่เน้นวายนะครับผม เน้นวายสักหน่อยดีกว่านะ มาเสี่ยงดวงไป200เลย ไหนๆได้ไหนละเชี่ยแม่งหัวร้อนว่ะ โอ้โหคอมโบก็ไม่ติด ไม่200ด้วยตัวอักษรเข้าดีนะ แต่ว่าสัญลักษณ์ไม่ค่อยจะเข้านะครับผม เฮ้ย วายมาโอ้โหเต็มแผงครับรอบนี้ 4,900 ได้อยู่นะ มาอีกเอ้ย 27,000 ไอสัตว์โอ้โบะมา สวยเต็มแผงครับผมไอเชี่ย โบะมาครับผม ไปครับผมจบคอมโบรอบนี้เอ้ย scatter จะเข้าไหม ไม่เข้าผมเลิกเลย โอเคครับผมหนีดีกว่าครับผมเพื่อนๆไอเชี่ยมา ได้อยู่นะครับดอกสุดท้ายนะฮะไอเชี่ยนึกว่าจะไม่ถึงแล้วครับผม กำไรมาดีที่ประมาณสัก 30,000 กว่านะฮะเอ้ยไม่ใช่ยอดรวมประมาณ 30,000 กว่านะกำไรน่าจะ 20,000 กว่านะครับผม เอาละฮะเป็นไงบ้างครับผมกับไอ้กิเลนพยองตัวนี้นะครับผมไอ้เชี่ยแม่งกว่าจะมาให้นะต้องยอมแลกซื้อ scatter นะถึงกับเหงื่อตกเลยนะครับผม เอาละฮะผมเนี่ยหนีดีกว่านะครับผมได้มาขนาดนี้แล้วครับผมไม่น่าจะไปต่อนะครับผมเดี๋ยวจะขาดทุนเอานะ ก็เอาละใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอสซันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมหรือว่าจะคอมเมนต์ให้ผมเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับผมเอาละฮะวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลานะครับผมเพราะว่าลาไปก่อนนะครับผมบายจ้ากุ๊กกุ๊ก